แทรกสายสักนิดหนึ่งหนึ่งสายนะครับหนึ่งสายใครก็ได้ที่มีเฟซผมมีแชทผมโทรมาได้เลย เฮ้ยมาเลยอย่างนี้ต้องรู้งานอย่างนี้ดิ <laughs>
ฮัลโหลเจ้า
มาเลยมาเลยเดี๋ยวก่อน คืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายที่หนูโทรมาโดยใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตของคูเวตใช่ไหม
แมน
แมนโอ้ยแมนโอ้ยเดี๋ยวก่อนพูดภาษาอีสานหรือภาษาเหนือได้ป่ะ
ไม่ได้เลยพี่
เฮ้ยโทษนะเอาจริงนะพี่ตอนแรกพี่เห็นหน้าหนูอะพี่นึกว่าเป็นคนเหนือหรือเปล่าวะ
ไม่เหนือพี่คนรังสิตนั่นแหละ
<laughs>
ไม่เหนือไม่มีเชื้ออะไรเลย
ไหนบอกว่าเป็นคนรังสิตที่คลองอะไรอะคลองอะไร
ของหนึ่ง
โอ้โหอยู่ต้นๆเลย
ใช่
นะเขาเรียก
ตอนนี้รังสิตน้ำท่วม
ณเวลานี้เหรอ
ใช่พี่ฟิวเจอร์นี่แบบท่วมขึ้นครึ่งคันมอเตอร์ไซค์เลยอะ
อย่างนั้นไม่เรียกน้ำท่วมเราเรียกว่า เราไปอยู่ในเมืองบาดาลแล้วมั้ง
แม่ แม่บอกว่าเออดีมากเลยตะหวานมาถึงน้ำท่วมเลยพายุเข้า
เอ้ยถือว่าเราไม่ใช่ตัวแรงนะถ้าเป็นภาษาพวกพี่นะเราเป็นคนเรียกฝนนะ แจ๋วเลย เดี๋ยวก่อนแล้วบ้านที่รังสิตนี่ เวลาเขาน้ำท่วมกันเราท่วมเข้าไปในบ้านเราวะ
ไม่ได้ท่วมพี่มีท่วมปีอะไร57เหรอ ที่เอาอยู่เอาอยู่อะ
เฮ้ยเอาอยู่นั่นปี54ไหมเหรอ ว้าว
เออเออเออนั่นแหละนั่นแหละสักปีหนึ่ง นั่นแหละค่ะมีปีนั้นแหละ
ครับ
ครึ่งบ้านเลย
โอ้โห ปีนั้น มันสุดจริงๆไอ้น้องเอ้ย
สุดๆมากพี่ ลงน้ำปลาที่บ้านพังหมดเลยอ่ะ
โอ้โห ปีนั้นมันสุดจริง
อืม
กลับมาก็มาพายเรือเล่นกันตะหวานเรา
<laughs>
เดี๋ยวก่อนจะกลับจากที่นู่นแล้วเนี่ยมีอะไรจะสั่งลาไหมมีอะไรจะสั่งลาเขาเรียกว่าผีสางอะไรที่อยู่ที่ห้องเราไหมเพราะว่า
โอ้ย
เดี๋ยวเราจะไปแล้วท้าทายหน่อยดิท้าทายหน่อยเดี๋ยวเราจะกลับแล้ว
ไม่เอาพี่กลัว
<laughs> เฮ้ยไปบอกลาโทษนะไปบอกลาผีที่โรงพยาบาลยังที่เราเคยเจออ่ะบอกฉันไปแล้วนะเธอจะหลอกฉันอีกไม่ได้แล้วนะ
บอกครั้งสุดท้ายที่ขึ้นไปชั้นหก หนูบอกลุงไปแล้วนะ
คุณหมอด้วยคุณหมอที่ชอบหยิบแมสอ่ะ
อุ้ยคุณไม่เอาสิไม่เจอคนกลัว
<laughs> ตลกดีป่ะ
อืม
อ้าว
ใช่พี่
มีอะไรจะพูดกับเพื่อนๆที่อยู่ในแชทสดไหมว่า
อ๋อ พอดีว่าเมื่อกี้ฟังคุณครูแอมอ่ะหนูก็นึกถึงคุณครูของหนูเหมือนกัน
โอ้ มาสิ
เออสมัยหนูประถมอ่ะบ้านหนูอยู่ติดคลองใช่ไหมน้ำอะท่วมทุกทุกครั้งที่มันมีน้ำเยอะอะพี่มันก็จะท่วมทุกครั้ง
ครับ ครับ
บางทีหนูไม่ได้ไปโรงเรียนเลยนะแบบมันจะท่วมช่วงแบบสอบกลางภาคปลายภาคเงี้ยหนูก็จะไม่ได้ไปเพราะบ้านน้ำท่วม
ครับ อ่าฮะ
เออก็จะมีครูอยู่คนหนึ่งอ่ะแกจะพายเรือ
อืม
ลุยน้ำมาเลยเอาข้อสอบมาให้หนูทำประจำ
โอ้โหคุณครูเออ
ใช่ครูคนนี้เป็นครูประจำชั้นหนูตอนอนุบาลสามชื่อครูประภาจันทรวิจิตร
โอ้โหคุณครู น้องลูกศิษย์ยังจำได้เลยอ่ะเออเออ
ใช่ ใช่หนูเคยหาแกนะหนู add เฟซบุ๊กแกไปแต่ว่าแกไม่ได้รับสงสัยแกไม่รู้หนูเป็นใคร
ใช่สิลูกศิษย์ก็หลายหลายรุ่นน่ะ
อืม ใช่ค่ะ
เธอต้องบอกก่อนว่าครูคนที่หนูอยู่ในหลืบแล้วหนูครูพายเรือเขา
นั่นแหละ
<laughs> น่าจะมีไม่กี่คน ถูกไหม
ใช่ใช่แล้วก็หนูว่าจำเหตุการณ์ได้เลยอะหนูอะตอนเด็กๆอะหนูจะมีเพื่อนคนนึงอะหนูเล่าได้ไหมคะเนี่ยจะ
ครับ ได้สิ
ไปโดน เออสายพี่สองอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะแอดมินครับทำวานแอดมินหน่อยนะครับ วานแอดมินเช็คคุณสองให้ผมหน่อยนะครับแต่สองอ่ะที่จริงเขานอนดึกนะ อ่ะมามามา
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ไปง้อเขาเอง
ค่ะ
อืม
อ่ะค่ะค่ะแป๊บเดียวแป๊บเดียวคือหนูอะมีเพื่อนแถวบ้านชื่อเปรี้ยว
มามามา
เออทีนี้ เราก็จะแบบ ได้ยินไหมคะ
ได้ยินได้ยินครับ
หนูไม่ค่อยได้ยินพูดเลยเออ
ได้ยิน
หนูอ่ะก็จะชอบนำเปรี้ยวอะเล่นและทีนี้วันหนึ่งอ่ะตอนอนุบาลสองอ่ะโรงเรียนหนูอ่ะสนามเด็กเล่นมันเป็นดินใช่ป่ะ ทีนี้ฝนมันก็ตก ครูใหญ่เขาก็ประกาศว่า
อืม
ห้ามเด็กนักเรียนลงไปเล่นที่สนาม
อืม
หนูก็นั่งอยู่ในโต๊ะหนูก็บอกว่าเปรี้ยวมันถึงคราวเราแล้วแหละมันไม่มีคนแล้วสไลเดอร์โล่ง
อืม
เออแล้วทีนี้เปรี้ยวก็บอกว่าเฮ้ยไม่ไปครูใหญ่สั่งหนูก็บอกว่าเอ้ยครูใหญ่สั่งครูเขาไม่ได้สั่งหรอกเขาพูดเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูก็เลยพาเปรี้ยววิ่งไปเล่นน้ำฝนกันที่สนาม
อืม อืม
สนามเด็กเล่น แล้วตัวมันเลอะหมดเลยพี่แล้วครูใหญ่ก็ประกาศบอกว่าเด็กผู้หญิงสองคนที่กำลังเล่นสไลเดอร์ให้เข้ามาข้างในแบบด่วนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
เออ เออหนูก็วิ่งเข้ามากับเปรี้ยวเปรี้ยวก็บอกว่าเห็นแม่ตาหวานเดี๋ยวแม่มาว่าเราอีกว่าเราไม่ดูเธออะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
เออเออแล้วก็เป็นครูประภานี่แหละที่มาอาบน้ำให้หนูกับเปรี้ยว อืมนั่นแหละค่ะ
เดี๋ยวจะบอกว่าสภาพเปรี้ยวกับสภาพหนูอะ เปรี้ยวพอกันไหมตอนนั้นอะ
<laughs> คือยังไงคะ
คือเลอะเลอะเทอะเออเลอะเทอะพอกันไหม
คุกเลอะดินน่ะเหรอ โอ้พี่ตั้งแต่หัวเลยอะคือแบบปักโคนอะอยู่ในปักโคนอะ
เออ อนุบาลสามเหรอ
เออชุดก็ อนุบาลสองตอนนั้น
อนุบาลสองอ่าโอเค เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะตาหวานความจำโคตรดีเลยอนุบาลสองจำได้แม้กระทั่งเขาประกาศออกไมค์อ่ะ
เออ ใช่หนูจำได้อีกเยอะเลยนะพี่ตอนโรงเรียนหนูไฟไหม้ด้วยตอนจะขึ้นปหนึ่ง
เอามาสิเอามาสิถ้าเหตุการณ์เอานะเอาเอา
เออ หนูหันไปหาเปรี้ยวหนูเห็นเปรี้ยวเขียนใหญ่เลยนะหนูเขียนไม่ได้
เออ
หนูก็บอกว่าทำไงดีว่าทำไงดีทำข้อสอบไม่ได้เลยบวกเลขไม่เป็นเสร็จปุ๊บครูประกาศขณะนี้โรงข้างโรงเรียนไฟไหม้
ครับผม
ให้นักเรียน ให้นักเรียนทุกคนหยิบกระเป๋าแล้ววิ่งไปรอครูหน้าห้องหนูสะกิดด้วยเลยเปรี้ยวไปไปครูบอกไฟไหม้อย่างนี้ หนูดีใจมากเลยพี่กอกหนูสาบานเลยตอนนั้นหนูดีใจมาก
เออ
เออแล้วเสร็จปุ๊บเราก็พาเปรี้ยวไปแล้วก็เจอเด็กแถวบ้านกำลังวิ่งหนีไฟไหม้อะนะแต่มันยังไม่ได้ไหม้โรงเรียนมันไหม้ข้างโรงเรียน
เออ เออเออ เออเออ
แต่ครูเขาก็ตอนนั้นครูประจำชั้นชื่อรู้สึกจะครูศศิธรหรืออะไรสักอย่างเนี่ยค่ะเขาก็พาเด็กไปอ่ะนักเรียนวิ่งวิ่งไปที่หลังซอยนะหลังซอยมีโบสถ์อยู่โบสถ์คริสต์
เออ เออ
เขาให้เป็นนักเรียนอะไปพักตรงนั้นแล้วเพื่อนหนูอีกคนนึงอยู่แถวบ้าน
เออ ครับ
ชื่อไอ้เป้
อืม
มันขี้แตกพี่มันขี้แตก
เดี๋ยวมันขี้แตกจากเหตุการณ์วิ่งวิ่งหรือว่ามันกลัว
<laughs> มันกลัว
อ๋อเออ
เออมันร้องไห้เลยหนูบอกไอ้เป้ไม่ต้องกลัวเป้ไม่ต้องกลัวไอ้เป้ก็วิ่งไปใช่ไหม เออ
เออ
เออแล้วหนูก็พาไอ้เป้หนูก็สะพายกระเป๋าให้มันบอกวิ่งวิ่งแล้วนี้กระเป๋ามันก็หนักใช่ไหมพี่หนูก็ทิ้งกระเป๋าบอกอุ้ยไม่ต้องแล้วบอกครูไฟไหม้อยู่กันในโรงเรียนแล้วหนูก็วิ่งกันไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
เออแล้วเสร็จปุ๊บ ทีนี้ก็รออยู่ที่โบสถ์ใช่ไหมคะครูเขาก็จะเอาโทรโข่งมาพูดบอกว่าผู้ปกครองตอนนั้นอะรถติดมากเลยแถวแถวคลองหนึ่งอะค่ะ เพราะว่าไฟมันไหม้โรงงานหนังสือพิมพ์ซึ่งอยู่ข้างๆโรงเรียนหนู
อืม
แม่หนูอะกับคนงานที่โรงน้ำปลาค่ะวิ่งมา จากสะพานแดงอะค่ะไกลเป็นหลายกิโลเลยนะพี่คนงานวิ่งมาจากบ้านเลยมาที่โรงเรียนอะเพราะเขาเห็นไฟไหม้อะพี่
อืม
เห็นควันมันขึ้นอะไรเงี้ยเขานึกว่าหนูอะจะอยู่ในโรงเรียน
เออ
รถก็เข้ามาไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
สรุปก็คือก็พอ เขาเคลียร์ไฟอะไรได้เงี้ยก็กลับบ้านครูใหญ่ก็ประกาศตอนเปิดเทอมบอกว่าเออนักเรียนทุกคนได้ขึ้นชั้น
อืม
โดยที่ไม่ต้องสอบ
อืมอืม
เออ เพราะว่าแบบเราไม่ได้ทำข้อสอบอะไรอย่างเงี้ยนะหนูก็โอ้โหดีใจมากเลยอยากให้โรงเรียนไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม เดี๋ยวก่อนไหนๆหนูสาบานมาแล้วตอนที่ว่าสาบานเลยว่าหนูดีใจอะนะ
อืม
หนูสาบานต่อหน้าคน40,000-50,000คนนี่ที่ว่าหนูไม่ใช่คนวางเพลิงใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> เฮ้ย เด็ก
ไม่ใช่
เด็กเด็กๆอะเนอะอะไรที่แบบว่ายกเลิกการเรียนยกเลิกการสอบเป็นโคตรดีใจนะ
พี่ดีใจมากหนูยอมฉีดยาฉีดวัคซีนอะเพื่อไม่ต้องไปเรียนหนังสืออะพี่ คิดดูเหอะ
เออ
หนูไม่ชอบการเรียนเลยตั้งแต่แบบเด็กๆเลยอะ
หน้าตาโทษหน้าตาหนูไม่น่าเกเรขนาดนั้นนะ
จริง พี่หนูเกเรจริงแล้วเรื่องเปรี้ยวเนี่ยแหละ คือ โรงเรียนอ่ะเขาจะ
เออเออ
ให้อนุบาลหนึ่งอนุบาลสามต้องกินข้าวโรงเรียน
เออ
แล้วหนูอะกินยาก
อืม
ก็คือแบบเขาจะทำกับข้าวไม่ถูกปากเราอย่างเงี้ยนะ
อืมอืมอืม
หนูก็จะกินไม่ค่อยได้กลับไปบ้านแบบหิวมากหนูก็บอกแม่ไปบอกครูได้ไหมว่าหนูเอาข้าวไปกินอะไรเงี้ย แม่บอกไม่ได้จ่ายตังค์ไปแล้วต้องไปกิน
อืม
ทีนี้ ทุกกลางวันอะพอครูอะเขาก็จะแบบนักเรียนไปยืนหน้าห้องนะคะเดี๋ยวเราไปลงอาหาร หนูก็บอกเปรี้ยว วันเนี้ยเราแอบไปข้างนอกกันเถอะ เปรี้ยวบอกไม่ไปเปรี้ยวกลัว เสร็จปุ๊บ หนูก็บอกเออเอองั้นเปรี้ยวไปเหอะเดี๋ยวเราไม่ไปเดี๋ยวเรานั่งรอในห้อง ทีนี้ พอเพื่อนอะออกไปกันหมดหนูก็แอบอยู่ใต้โต๊ะใช่ไหมครูก็เดินมาว่าไม่มีใครอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
พอครูเขาไปเสร็จหนูก็เดินไปข้างๆโรงเรียนนะพี่มันมีประตูอยู่
อืม
เออประตูก็ไม่ได้ล็อกประตูมันก็เปิดอยู่หนูก็เดินออกไปเฉยๆอย่างนั้นอะ
อืม
ตอนประมาณหนูบ้านสาม
อืม
เสร็จปุ๊บ พอเดินออกไปเสร็จหนูมีตังค์อยู่5 บาทใช่ปะ
ครับ
หนูก็ไปที่ร้านบะหมี่ข้างโรงเรียน เออหนูก็ไปบอกป้าหนูขอซื้อบะหมี่5 บาทได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เออ ป้าก็บอกว่าอ้าวมาจากโรงเรียนข้างๆเหรอหนูก็บอกว่าอ๋อใช่ค่ะเขาก็บอกอ้าวแล้วทำไมครูไม่มีข้าวหนูก็บอกว่าหนูอยากกินบะหมี่ ครูเขาไอ้ป้าเขาก็เลยทำบะหมี่ให้ เป็นบะหมี่ที่อร่อยที่สุดตั้งแต่หนูกินมาพี่บะหมี่แห้งใส่
ห้า ห้าบาทด้วยนะห้าบาทนะ
เออใช่บะหมี่แห้งใส่ซีอิ๊วดำแล้วก็ลูกชิ้น
อืม ครับ
เออหนูออกไปโรงเรียนอย่างนั้นทุกวัน
โอ้โหย
ทุกวันพี่
แสบที่เป่งเลย
จนมันมีวันที่แจ็คพอตแจ็คพอตคือ
อ่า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 
เออ หนูอ่ะขอตังอากงขอตังอากงมา10 บาทบอกว่า
อืม อืม
กะว่ายังไงต้องชวนเปรี้ยวไปเดี๋ยวเปรี้ยวไม่มีตังค์เดี๋ยวเลี้ยงเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บเปรี้ยวก็ไม่ไปหนูก็เลยเอองั้นเราไปคนเดียวหนูก็แอบไปเหมือนเดิม
อืมอืม อืม
เสร็จปุ๊บวันนั้นน่ะมันหนาวอากงก็เลยให้ใส่เสื้อกันหนาวอะที่มัน
อืม
คือเป็นเสื้อกันหนาวสีขาวแล้วมีตัวอักษรจีนทั้งตัวเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออเสร็จปุ๊บหนูก็ออกไปกินบะหมี่อันนี้เขามีสายไหมมาขาย
อืม
หนูก็เลยซื้อสายไหมมาฝากเปรี้ยว เราก็เดินเข้ามากลางวันตามปกติเหมือนทุกครั้งเลยนะพี่เสร็จปุ๊บ ครูที่โรงเรียนถามบอกว่า ตาหวานไปเอาสายไหมนี้มาจากไหน
โอ้โห
เออ หนูก็บอกว่า หนูซื้อมาแต่ไม่ได้บอกซื้อมาจากที่ไหนหนูบอกหนูซื้อมา
อืม
เขาก็เลยครูก็เลยเดินออกไปหลังโรงไปข้างโรงเรียนไปถามคนขายสายไหมคนขายไหมบอกว่าเห็นเด็กผู้หญิงคนนึงผมสั้นๆใส่ชุดภาษาจีนเดินออกมาซื้อ
ชัดเลยหนูเดินออกไปปกติเลยเหรอไม่ได้ปีนรั้วไม่ได้อะไรใช่ปะเดินออกไปใช่ไหม
ไม่ครับประตูมันเปิดหนูก็เดินออกไปอย่างเงี้ยทุกวันเป็นเดือนพี่ที่หนูไม่เคยกินข้าวโรงเรียนเลย
ปอตอนนั้นอายุเท่าไหร่ปออะไรนะ
อนุบาลสาม
โอ้ยโคตรแสบเลยอ่ะ
อืม
เฮ้ยอันโทษนะอนุบาลสามแสบได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ก็ไม่รู้อะพี่เราก็ไม่ได้แบบโกหกใครหรือว่าหนีไปนะเราเดินออกไปเฉยๆไงพี่
โอ้ ย หนูโทษนะหนูมีรูปตอนอนุบาลสามส่งให้พี่ดูเลยพี่อะเดาว่าต้องไอเด็กเด็กขาวๆตากลมๆเนี่ยอย่างเงี้ยเฮ้ยแล้วมันจะแสบขนาดนั้นได้ไงวะเฮ้ยกล้ามากเลยนะเดินออกไปนอกโรงเรียนอ่ะความคิดพี่นะ มัน
อืม
อนุบาลสามต้องแบบกลัวๆดิแบบไม่กล้าออกไปข้างนอกโลกข้างนอกมันกว้างใหญ่อะไรเงี้ยไอ้นี่ไม่สนใจเลย <laughs> เดินไปซื้อบะหมี่กินเดินไปซื้อสายไหมกินโอ้ เออ
อืมนั่นแหละแต่ว่าตอนเด็กๆอะมีแต่คนบอกหนูหน้าตากวนตีนนะพี่
อืม
เออหนูก็ไม่รู้ไงก็หน้าเหมือนตอนเนี้ยค่ะกลมๆอืม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันก็ออกจะน่ารักนะ
นั่นแหละ
เออแล้วทำไมกวนตีนยังไงวะ
กลมๆมนๆ ไม่เมื่อก่อนไม่รู้สิหนูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่แฟนพี่จ๋าก็บอกว่าหนูเวลาแบบทำหน้าเฉยๆหน้าตาหนูแบบเหมือนกวนตีนอะไรอย่างเงี้ย
อืม เฮ้ยไม่แน่ว่ะเพราะว่าพี่ยังไม่เคยเห็นแบบนั้นพี่เคยเห็นแต่รูปที่โพสต์ได้ยิ้มอะไรเงี้ยเออทำหน้าเฉยๆอาจจะกวนก็ได้เออ
เออ เออนั่นแหละ แล้วพอเสร็จ
ครับ
หลังจากนั้นน่ะ
อืม
ครูก็เชิญผู้ปกครองเชิญแม่หนูไปเชิญป้าหนูอะ เออไปที่โรงเรียนบอกว่าตะหวานน่ะหนีโรงเรียน
เฮ้อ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 
อืม
สมควร
เออ
อืม
เออแล้วหนูก็บอกแม่บอกว่าก็บอกแม่แล้วว่าไม่อยากกินข้าวโรงเรียนแม่ก็ไม่ได้สนใจหนูก็เลยเดินออกไปกินข้าวโรงเรียน
อืม
เออ
เออ
แม่ก็เลยขอครูว่าเออเนี่ยขอห่อข้าวมาได้ไหม ครูก็ถามว่าทำไมถึงไม่กินข้าวโรงเรียนหนูบอกว่าครู
เออ
เออ ไอ บ้านหนูเรียกอะไรว่า
อะไรอ่ะ
ต้มจืดนะต้มจืดอะค่ะมันจะใส่ฟักใช่ปะ
อืม ถูก
หนูเดี๋ยวแต่หนูไม่ได้เรียกฟักบ้านหนูเรียกว่าตังกวยหนูก็บอกว่าครู
อืม
ตังกวยที่โรงเรียนอะแผ่นมันบางบางกูหนูอะชิ้นใหญ่เท่าครึ่งฝ่ามืออะ
อืม เออ
เออหนูก็บอกหนูว่าต้องกินตังกวยที่อันเท่าชิ้นใหญ่เท่าฝ่ามือแต่
โอ้ย
หั่นบางมาก
โคตรวุ่นวายเลยเด็กคนเนี้ย
อืม เออครูก็เลยบอกว่าให้แม่ห่อข้าวมากินที่โรงเรียน
เออ โคตรวุ่นวายเลยอะ
อืมนั่นแหละ หนูก็แบบเออเป็นความแบบความสุขตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันสุกหนูดิมันแสบครูดิเนี่ยเออ วุ่นวายดีนะเด็กเด็กคนเนี้ยหน้าตีเลย
เฮ้ยเด็กเด็กๆหนูเรียบร้อยพี่หนูไม่เคยโดนที่บ้านตีเลย
เออ เฮ้ยเดี๋ยวฟังเรื่องของหนูแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่จะพูด ไม่รู้ตอนนี้คนดูกี่คนนะพี่ไม่สามารถดูตัวเลขได้จะบอกว่า ใครมี
60พี่ 60
โอ้ย 60,000คนเลยเหรอใครมีเรื่องตอนเด็กๆตอนเด็กๆอะนะตอนเนี้ยอนุบาลสามปหนึ่งปสองที่แสบๆอะมาเล่าให้ฟังหน่อยซึ่งพี่อะนึกตอนของพี่ตอนเด็กๆก็มีหลายคนเพื่อนๆที่แปลกๆพอหนูพูดถึงไอ้เปรี้ยวไอ้เป้เพื่อนหนูเนี่ย
อืม
<laughs> พี่ก็นึกถึงเพื่อนๆพี่ว่าเออตอนนั้นมันตลกเลยนะ
อืม
เด็กๆอะมันจะมีความคิดอะไรแปลกๆอะ
ใช่พี่หนูเชื่อเลยว่าตอนเด็กๆเราอะเราไม่ได้มองอะไรเหมือนตอนเราโตหรอกเพราะเรายังไม่มีประสบการณ์เยอะ
เออ เออเออ เออ
อืม
เออ
เหมือนตอนปิดเทอมหนูจะดีใจมากเลยตอนปิดเทอมคือเราไม่ต้องไปโรงเรียนแล้วหนึ่งใช่ปะ
อืม เออเออ
แล้วเราก็จะได้เที่ยวเล่นทั้งวัน
เออ
ทีนี้ เปรี้ยวอ่ะจะอยู่ห่างจากบ้านหนูอะถ้าเดินอ่ะประมาณ15 นาที
เดี๋ยวก่อนนะ15นาที 15 นาทีเด็กหรือ15 นาทีคนโตวะ
เปรี้ยวอ่ะ ใช่ 15 นาทีเด็ก15 นาทีเด็ก
โหก็ไกลนะ
ไกลไกลค่ะไกลต้องเดินเดินเดินเลาะไปศาลไปอะไรอย่างเงี้ยบ้านหนูว่าอยู่ใกล้ศาลเจ้าพ่อแห้งเจียที่คลองหนึ่ง
เออ อืม อืม
เออเสร็จปุ๊บ หนูอ่ะจะต้องเดินไปหาเปรี้ยวไปเรียนบางทีเปรี้ยวก็เดินมาใครตื่นก่อนก็เดินไปหากันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ แล้วบ้านเปรี้ยวเขาจะมีลานโล่งๆอยู่หน้าบ้าน
อืม
แล้วก็มีเมล็ดป๊อปแปะอะพี่
อ๋อรู้จักรู้จักรู้จักเออเออเออ
ที่มันโยนใส่น้ำแล้วมันแปะ เออแล้วก็จะไปเด็ดอันนั้นมาแบบมาโยนเล่นกันทั้งวันเลยแล้ววันหนึ่งอ่ะหนูจำ
อืม
moment นั้นได้เลยหนูก็ยืนอยู่กับเปรี้ยว
อืม อืม
ตรงลานตรงนั้นนะนะ
อืม
ลานเมล็ดปอแปะหนูบอกเปรี้ยว มันเยอะขนาดนี้เราจะเล่นทั้งชาติหมดไหมวะ
โอ้โหไม่เอาไม่เอาจากไหนมาวะเออ
เออ เปรี้ยวก็บอกว่า มันก็คงไม่หมดหรอกงั้นเราก็เล่นไปเรื่อยๆนี่แหละอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
เออแล้วเราก็แบบก้มหน้าก้มตาเก็บกันแล้วก็แบบไปเล่นไปนอนอยู่บนต้นไทรไปตามศาลบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เออนั่นแหละผมก็เออเด็กเด็กมันก็ต้องแบบเป็นอย่างนี้นะแล้วก็มีอีกทีหนึ่ง
เออ
หนูว่าดูหนังจีนเยอะตอนเด็กๆใช่ไหมเพราะว่าที่บ้านคนจีนเขาก็จะชอบแบบซื้อเป็นม้วนวิดีโอมาดูอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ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 
หนูก็จะแบบพอปิดเทอมปุ๊บหนูก็เอาผ้าขนหนูมาละใส่พวกขนมใส่ข้าวใส่ข้าวใส่ถุงอ่ะ
เออ
ใส่ลงไปแล้วก็ม้วน
เออ
แล้วก็ม้วนแล้วก็สะพายสะพายแบบท่องยุทธจักรอะไรอย่างเงี้ยพี่นึกออกไหม
โอ้โห
เออเออ
ฮ่า
เออ
ฮ่า
ใช่ใช่แบบตุ้มกวยเอียงเลยแบบตุ้มกวยเอียงเลย
เออ
เออ เออเราก็จะท่องไปเรื่อยๆวันนั้นนะเปรี้ยวไม่อยู่หนูก็เลยท่องคนเดียวเราก็หลบตามต้นไม้ตามอะไรจินตนาการไปเรื่อยนะพี่แบบจะไปเขาเขานั้นเขานี้อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ฝนมันตก เราก็คิดในใจเออฝนตก มันก็ต้องหาที่หลบฝนนะนะถ้ำก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยหนูจำได้
เออ เออเออ เออ
หนูก็ไปหลบใต้หลังคาบ้านใครบ้านใครก็ไม่รู้อะ นี่ <laughs> ไอ้ทีนี้ เราก็คิดในใจต่อนะพี่แบบอื้อหือกระหายน้ำมากเลย
โอ้โหไก่ไก่น้ำเลย
เราก็เลยเอามืออะ เออ
เออเออเออ
เราก็เอามืออะรองน้ำที่มันมาจากหลังคาพี่
เออ เออ
กิน
อืม
กลับไปบ้านเป็นไทฟอยด์เลยพี่ผมร่วงทั้งหัวเลย
โอ้ย
ติดเชื้อ
โอ้
เออติดเชื้อเข้าโรงพยาบาลเป็นครึ่งเดือนเลยพี่
โอ้ย
ไอ้น้ำจากหลังคาที่เป็นสนิมอ่ะ
ใช่สิ แม่นางตาหวานเจ้าไปท่องยุทธจักรเจ้าไปดูอะไรเลยเออเออ
อืม ใช่พี่
เพิ่งแสบที่เป่งเลย
กลับมาบ้านกลับมาบ้านเรากงแบบว่าโอ้ไปไหนมาเข้าไปตามหาตัวเปียกซกไปหมดเลยอะหนูก็บอกว่าหนูไปหลบฝนมาอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บพอตอนกลางคืนเป็นไข้เป็นไข้ก็ไปหาหมอหมอบอกเหมือนแบบตรวจมีเชื้ออะไรก็ไม่รู้หนูก็จำไม่ได้นะแต่ผมมันร่วง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อืม
แล้ว ทุกวันนี้ทุกคนรู้อย่างว่าหนูไปกินน้ำดื่มจากหลังคามา
รู้รู้หนูบอกกงหนูบอกว่า
อ๋อ อืมอืม
เออหนูบอกว่า หนูกระหายน้ำหนูบอกอย่างงี้
อืม
เออนั่นแหละ
โอ้โห ตาหวานวีรกรรมตอนหนูเด็กๆพี่ว่านะหนูรวบรวมมาสักหนึ่งช็อตยาวๆสักชั่วโมงได้ไหมรวมมันเลยเด็กๆอ่ะ
ใช่พี่ โอ้มันก็เยอะอยู่นะพี่เด็กๆอ่ะ
เด็ก เออแต่โทษนะ
เออเดี๋ยวไว้รวม
พี่ขอช็อตไอเนี่ยตอนเด็กพี่ว่าพี่นึกสภาพเนี่ย ขอเป็นรูปด้วยนะรูปประกอบด้วยว่าตอนเด็กไอ้หน้าตาประมาณไหนอยากจะรู้ว่ามันแสบขนาดไหนหนูคิดดูนะหนูไป <coughs> ลองอยู่แต่แตกอะ <coughs> เฮ้ยมันอันตรายนะเว้ยแต่ว่า พี่เพิ่งคุยกับเมียเมื่อไม่นานเนี่ยว่า คืออย่างตอนเราเด็กๆอะนะเราก็ไปได้ทั่วถูกไหมเออ
อืม
แต่ว่าถ้าจะให้เราปล่อยลูกเราในยุคนี้ไปไหนตอนไหนพี่ไม่กล้านะเพราะว่า มันเหมือนโลกมันเปลี่ยนอะสังคมมันเปลี่ยนรถลาก็เยอะกว่าเดิมกลัว อืมทั้งที่อายุเท่ากันเลยเท่ากันนะเราหูเราปั่นจักรยานเดินข้ามตลาดนู่นนี่นั่นอ่ะแต่ถ้าให้พี่ปล่อยลูกไปแค่โทษนะจากโรงเรียนหน้าโรงเรียนอ่ะไปสู่โรงเรียนติวเตอร์อีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ฝั่งตรงข้ามโรงเรียนอ่ะพี่ยังไม่กล้าปล่อยมันไปเลย อืม
ใช่พี่ไม่มันไม่เหมือนกันแล้วสมัยเราสมัย นี้
เอางี้พี่เพิ่งเจอเมื่อไม่น่าเกินอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมาพี่ขับรถ
ไม่เหมือนกัน
ในช่วงที่ ตอนเช้าที่เด็กกำลังเข้าโรงเรียนอ่ะ ตาหวานคิดสภาพตามนะพี่ขับรถอยู่หลังพวงมาลัยเนี่ยเสร็จแล้วจะมีแม่ลูกคู่หนึ่ง กำลังจะ วิ่งข้ามถนนตัดหน้ารถพี่ไปอ่ะจากขวาไปซ้ายนะ ฝั่งซ้ายมือเป็นโรงเรียน ก็เขาก็วิ่งไปเนี่ยเราอ่ะ เตือนในใจอยู่แล้วว่าเฮ้ยถ้าวิ่งลักษณะเนี้ยถ้ามีรถแซงซ้ายมาจากข้างๆพี่อ่ะชน
ค่ะ
พี่คิดในใจเลยแล้วหันกำลังจะหันไปมองกระจกข้าง พอเขาวิ่งมาตัดกันพอดีเลยเส้นตัดกันเลยตรงไฟรถพี่ตรงฝั่งซ้ายสุดอ่ะ ตุ้ม ดีที่ชนไม่แรง มอเตอร์ไซค์โทษนะมอเตอร์ไซค์ก็มาเร็วเกินเพราะว่านั่นน่ะคือหน้าโรงเรียนมันเป็นเขตโรงเรียนเขตชุมชนมาเร็วเกิน ส่วน
ค่ะ
แม่ลูกที่วิ่งไปอ่ะก็ ไม่ถ้าเขาหยุดก่อนแล้วเขามองซ้ายก่อนนะดีกว่า เออแล้วพี่ก็เลยจอดรถลงไปช่วย
อืม
ไอ้ผิดถูกอะไม่สรุปให้เขาหรอกให้เขาไปเคลียร์กันเองแต่ว่าจะดูว่าเด็กเป็นอะไรไหมอะไรเงี้ย โชคดีที่ว่าชนแม่ก่อนแล้วก็แรงเหวี่ยงอ่ะกระชากแขนเด็กไปด้วยหมายความว่าแม่ล้มเด็กก็ต้องล้มเพราะจูงกันมา
อืม อืมค่ะ
คือ เนี่ยมันรถมันเยอะแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนนะรถมันวิ่งนับคันได้นะฟิวไปฟิวมาเราเห็นว่าอ่ะคันนี้ไปแล้วพอคันนี้ไปปุ๊บมันก็ไม่มีแล้วนี่แล้วก็ข้ามได้แต่สมัยเนี้ย มันมีรถมันบังอะระหว่างรถติดรถมันบังและรถมอเตอร์ไซค์ที่เขาซิกแซกผ่านข้างๆอ่ะเราไม่เห็นหรอก
ใช่
เออถ้าเด็กเด็กไม่ระวังอ่ะพี่เชื่อว่า
ใช่
โดนแน่เลยลูกพี่ก็เหมือนกันพี่ก็จอดรถหน้าโรงเรียนแล้วให้มันมาจาก ประตูโรงเรียนอ่ะให้เข้ามาที่รถเราเงี้ยรถมอเตอร์ไซค์มันจะแซงเงี้ยเด็กมันไม่ เขาเรียกอะไรเออเด็กไม่เห็นน่ะเกือบโดนหลายครั้งแล้วพี่เลยบอกเอองี้ไม่ต้องละเดี๋ยวพี่หาที่
ไม่เห็นนะเนาะ
ซึ่งรถ มันไม่มีที่จอดไงกว่าเราผู้ปกครองจะวนไปหาที่จอดได้นะมันนานแล้วรถมันติดสมัยนี้เป็นแบบนี้นะถ้าโรงเรียนไหนไม่มีที่จอดเพียงพอนะ
อืม ค่ะ
เป็นอย่างนี้หมดผู้ปกครองต้องไปวนหาหรือผู้ปกครอง
ใช่ใช่
ต้องมาสองคนผัวเมียแล้วก็ไอ้ผู้ชายก็ขับรถไปผู้หญิงก็ลงไปรับอย่างเงี้ยลักษณะเนี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
พี่ถึงบอกว่าตาหวานเนี่ยแสบมากเลยนะในการที่จะเดินไปหาของกินตอนกลางวันออกนอกโรงเรียนอ่ะบ้าฮิปเป่งเลย โคตรแสบเลย เพราะฉะนั้นรวบรวม <coughs> รวบรวมเหตุการณ์ในสุดแสบของหนูมาอีกอยากฟัง
ได้ได้ค่ะได้
เฮ้ยตาหวานพี่ถามหน่อย
อืม
พอ หนูอยู่นู่นน่ะหนูคุยได้มันดึกอ่ะทีนี้กลับมาไทยหนูจะคุยได้เหรอมันดึกนะ
โอ้ไม่ได้แล้วล่ะพี่ต้องแบบไม่เกินตีหนึ่งอ่ะ
เห็นบ้าเห็นบ้าเนี่ย เฮ้ยได้ไม่เกินตีหนึ่งเดี๋ยว ได้
อืม
ไม่ยอมให้หนูหายไปแน่เพราะหนูมีแฟนคลับเยอะอย่างน้อยก็ตาเบนซ์คนนะตาบิ๊กด้วย
อืม
เออมีคนเขาถามว่าพี่สามคนนี้เขาเป็นญาติอะไรกันเนี่ยตาเบนซ์ตาบิ๊กตาหวานบอกอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ตาหวานนี่คือเอาออกไปไม่เกี่ยวกับญาติ <laughs> อันนี้ชื่อเขาอยู่แล้วอันนี้ชื่อเขาอยู่แล้ว <laughs> เออเขาก็แซวๆมาบอกเขาเป็นแฟนคลับแฟนคลับแก๊งนี้ตาบิ๊กตาหวานตาเบนซ์เออ
อืม ค่ะค่ะ
โอเค
แกล้งอะไรแกล้งกันมาค่ะ
เออไม่คิดมากนะเราในโซเชียลก็สนุกสนุก เออ
ค่ะพี่
โอเคตาหวานก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพแล้วกลับมาก็ ทักทายกันเหมือนเดิมแล้วก็เห็นตาหวานเขาบอกว่าอ่ะตาหวานบอกเองดีกว่าเรื่องที่มาสอนบ้านหลังหนึ่ง
อ๋อใช่ใช่ก็คือเท้าความก่อนว่าเพื่อนอะเคยไปเจอผีที่บ้านหลังนี้มา เจอสิ่งลี้ลับแล้วทีนี้เพื่อนอะเลิกสอนไปแล้วเพราะกลัว
อืม
แล้วทีนี้ลูกชายเขาอะอยากจะเรียนอะคูเลเล่
อืม
เพื่อนก็เลยมาถามหนูว่าเอ้ย รับไหมอะไรอย่างเงี้ยได้ชั่วโมงหนึ่งหลายร้อยนะอะไรอย่างเงี้ยหนูบอกรับรับแต่เพื่อนบอกว่าเฮ้ยแต่มันเป็นบ้านหลังนั้นนุ้ย
อืม เออ
หนูก็แบบ เออเอาดีปะวะหนูบอกเออเอาก็เอาไว้จะได้มี story ต่ออะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนครับถ้าใครเคยฟังเรื่องนี้นะนี่ยังไม่ได้ตัดคลิปสักทีนึงขออภัย
อืมอืม
ถึงคนที่เคยมาเล่าแล้วผมยังไม่ตัดคลิปนะผมไม่มีเวลาจริงทานโทษนะทีนี้เรื่องของตาหวานเนี่ยเขาเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าเพื่อนเขาไปสอน ดนตรีที่บ้านหลังหนึ่งแล้วเจอผี เออแล้วตาหวานกำลังจะไปสอนที่บ้านหลังนั้นครับทุกคนเราดีใจกับเขาด้วย อืมขอให้ได้เจอ เขาเรียกอะไรคำตอบแล้วกันคำตอบแล้วก็ที่มาที่ไปของผีตนนั้นอะไรเงี้ย เออจะได้มาเล่าให้ฟังบ้าง
ใช่ หนูก็อยากรู้พี่
เอาสิมาเลย
นี่พีชีพเลยนะเนี่ยพีชีพแลกกับเงิน800ไม่รู้คุ้มป่ะ
สุดยอด สุดยอดสุดยอดสุดยอดเฮ้ย
อืม
ได้ประสบการณ์ด้วยได้เงินด้วยแจ๋วเลยถามสัมภาษณ์เด็กเลยนะเฮ้ยหน้าตาเป็นไงเขามาหาหนูบ่อยไหม <laughs> สนุกไหม
อืมเดี๋ยวต้องลองชวนคุยก่อน
โอเคขอบคุณตาหวานมากเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
<laughs> ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆคนนะคะเดี๋ยวเจอกันที่เมืองไทยค่ะ
จ้าฝาก ได้เลยได้เลยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ